เวลา สิบแปด นาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ในงานพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในการนี้ทรงวางพานบายสี ถวายสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แล้วพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี พร้อมทั้งพระราชทานผ้าสบายแก่นายอำเภอทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัด เพื่อนำไปเปลี่ยนให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประจำอำเภอ ชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจการก่อสร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีขึ้น ณ บริเวณประตูชุมพล แล้วนำอัฐิของท่านมาบรรจุไว้ ณ ฐานรองรับเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพร เป็นศูนย์รวมจิตใจและรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท้าวสุรนารีได้สร้างไว้ โดยแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในการนี้ทอดพระเนตรรำบวงสรวงท้าวสุรนารี โดยสตรีชาวจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยภริยาข้าราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดจึงจัดให้รำบวงสรวง เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเฉลี่ยผู้แสดงกว่า สี่พันสี่ร้อย คน ให้เหลือวันละประมาณ แปดร้อย คน แต่งกายด้วยชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงิน คาดสบายทอง ใช้กระบวนท่ารำในรูปแบบนาฏศิลป์ไทยมาตรฐาน และศิลปะพื้นบ้าน แบ่งการแสดงเป็นสี่ช่วงประกอบด้วย กระบวนท่ารำออกด้วยเพลงมอญพิมาย มีจังหวะสนุกสนานเร้าใจ การรำตีบทเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยเพลงลมพัดชายเขา การรำตีบทเพลงทำนองสรพัญญะ เพื่อสดุดีวีรกรรมท้าวสุรนารี และท่ารำประกอบท่วงทำนองเพลงพื้นบ้าน แสดงถึงการเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนาน ถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ผู้รำ งานฉลองวันชัยชนะท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารี หรือย่าโม ที่ได้รวบรวมคนไทยกอบกู้เมืองนครราชสีมา จากผู้รุกรานด้วยความเสียสละกล้าหาญจนได้รับชัยชนะเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารีเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ